คืนฝนตกคืนนั้น เขาไล่ภรรยาออกจากบ้านเพราะผู้หญิงอีกคน แต่ใครจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นมันไม่ได้จบแค่การทรยศ เพราะในบ้านหลังนั้น ยังมีบางอย่างที่ไม่เคยจากไป อีกเวอร์ชั่นสำหรับเปิดคลิปแบบเร้าใจเศร้า เขาคิดว่าแค่ไล่เธอออกจากบ้าน ทุกอย่างจะจบ แต่หลังจากคืนนั้น เสียงของเธอยังกลับมา พร้อมความลับที่เขาไม่มีวันหนีได้ ฝนตกหนักทั้งคืน เสียงฟ้าร้องดังสะท้อนเข้ามาในบ้านไม้สองชั้น กลิ่นเปียกชื้นของผ้าม่าน ลอยปะปนกับกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงแปลกหน้า เธอยืนอยู่ตรงบันได หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก ชายที่เธอรักกำลังยืนโอบผู้หญิงอีกคนไว้ในอ้อมแขน รอยยิ้มของเขา เป็นรอยยิ้มที่เธอไม่เห็นมานานมากแล้ว ออกไปจากบ้านฉันซะ เสียงเขาเย็นชา แววตาไม่เหลือความอ่อนโยนเลยแม้แต่นิด เธออยู่นิ่ง ไม่แน่ใจว่าหูเธอได้ยินผิดหรือไม่ ลมหายใจเธอสั่น มือที่ถือกระเป๋าผ้าสีเก่ากำแน่น ทุกอย่างรอบตัวเงียบจนได้ยินเสียงหยดน้ำจากหลังคา เพราะเธอ ฉันถึงเหนื่อยแบบนี้ เขาพูด ทั้งที่ไม่มองหน้า ประโยคสั้นๆนั้น เหมือนมีดคมตัดลึกลงในใจเธอ เธอพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงสะอื้นข้างในมันกลืนทุกถ้อยคำ ร่างของหญิงสาวอีกคนขยับเข้ามาใกล้ มือเธอแตะไหล่เขาเบาๆ ราวกับเป็นเจ้าของที่แท้จริง สายฟ้าแลบผ่านหน้าต่าง สว่างวาบ เผยให้เห็นสีหน้าของเขา ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความเฉยชา เธอก้าวถอยหลัง หัวใจเหมือนถูกบีบ ความทรงจำทุกช่วง ไหลย้อนเข้ามาเหมือนคลื่นกระแทก กลิ่นฝน กลิ่นน้ำหอมของอีกคน เสียงหัวเราะเบาๆที่ไม่ควรได้ยินในบ้านนี้ ทุกอย่างบีบรัดจนเธอแทบหายใจไม่ออก เธอหันไปมองกรอบรูปบนผนัง ภาพแต่งงานในวันนั้น ยังยิ้มอยู่เหมือนเดิม แต่ตอนนี้เขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว เสียงฝีเท้าของเขา เดินเข้ามาใกล้ ชะ หนัก เย็น ไปซะ ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ น้ำตาเธอหยดลงบนพื้นไม้ เสียงหยดน้ำเล็กๆดังแข่งกับพายุข้างนอก มือของเธอสั่น คว้ากระเป๋า แล้วหันหลังให้บ้านที่เคยเรียกว่าบ้าน แต่ก่อนที่เธอก้าวข้ามธรณีประตู เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงที่ทำให้ร่างเธอชะงัก เย็นเยียบไปทั่วสันหลัง เธอหันกลับช้าๆ สายตาเขาจ้องตรงมาที่เธอ และคำที่หลุดจากปากเขาทำให้เธอรู้ว่าเรื่องทั้งหมด ไม่ใช่แค่การทรยศ แต่คือสิ่งที่เขาวางแผนไว้ตั้งแต่แรก เธอแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เสียงของเขานิ่งเย็นและราบเรียบเกินไปสำหรับคนที่เคยรัก เธอคิดเหรอว่าฉันจะอยู่กับผู้หญิงที่ไม่มีค่าอะไรเลย คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ เสียงหัวเราะของผู้หญิงอีกคน ดังเบาๆแต่แหลมจนบาดหู เธอถอยหลังช้าๆ หลังสัมผัสกำแพงไม้เย็นเฉียบ มือสั่น นิ้วเย็นจนชาที่ปลาย นายพูด ว่าอะไรนะ เธอถามเสียงแผ่ว เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว เงาใบหน้าของเขาทาบลงบนเธอ แสงฟ้าแลบอีกครั้งสะท้อนดวงตาที่ไร้แวว ฉันรู้มาตลอดว่าเธอไม่ใช่คนที่ฉันอยากอยู่ด้วย เสียงลมหายใจของเธอขาดห้วง โลกทั้งใบหมุนช้าๆเหมือนกำลังจะดับลง ในหัว เต็มไปด้วยภาพความทรงจำที่แตกเป็นเสี่ยงๆวันแรกที่เขาจับมือเธอ คำสัญญาในงานแต่ง คืนที่เขาบอกว่าจะไม่มีวันปล่อยมือ ทุกมันกลายเป็นแค่คำโกหก เธอหัวเราะออกมาเบาๆทั้งน้ำตา เสียงหัวเราะนั้นสั่น แหบ และปนขม แล้วทั้งหมดที่ผ่านมานี่ คือไอ้ เธอถาม แต่เขาไม่ตอบ เพียงแค่หันไปมองผู้หญิงอีกคน และจับมือเธอแน่นอย่างเปิดเผย เหมือนตั้งใจให้เธอเห็นทุกอย่างให้ชัดเจนที่สุด ฝนยังตก หนักขึ้นเรื่อยๆ หยดน้ำไหลตามขอบหน้าต่างเป็นทางยาว เธอยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนถูกตอกไว้กับพื้น เสียงหัวใจในอกดังแรงจนอื้อในหู เธอหายใจเข้า เลิก กลิ่นฝุ่นเปียก กลิ่นไม้เก่า และกลิ่นน้ำหอมของคนทรยศ มันผสมกันเป็นกลิ่นที่เธอจะไม่มีวันลืม งั้นเหรอ เธอพูดเสียงเบา ริมฝีปากซีดสั่น ทั้งหมดนี้ วางแผนไว้ตั้งแต่แรกเลยสินะ เขายิ้ม ยิ้มแบบคนที่ไม่รู้สึกอะไร ฉันต้องการบ้านหลังนี้ ไม่ใช่เธอ คำพูดนั้นทำให้โลกของเธอพังทั้งใบ เสียงฟ้าร้องครืน ดังราวกับจะกลบเสียงหัวใจที่แตกสลาย เธอก้มหน้าลง น้ำตาหยดลงบนพื้นไม้ ไหลรวมกับน้ำฝนที่ซึมเข้ามาทางประตู รสเค็มของน้ำตาแตะที่ริมฝีปาก ขม และเจ็บ ผู้หญิงอีกคนเดินเข้ามาใกล้ เธอส่งยิ้มเย้ยเบาๆ คนอย่างเธอ ควรไปอยู่ที่อื่นนะ คำพูดนั้นแทงลึก ยิ่งกว่าใบมีด เธอกำหมัดแน่น แต่ไม่พูดอะไร เพราะรู้ดีว่า ไม่มีคำไหนจะทำให้เขากลับมาได้อีกแล้ว เสียงประตูดังปัง เมื่อเธอก้าวออกจากบ้าน สายลมเย็นพัดแรง ผมเธอเปียกแนบแก้ม ร่างสั่น แต่หัวใจเริ่มชา เธอเดินไปตามถนนที่เต็มไปด้วยน้ำขัง รองเท้าเปียกจนหนัก แต่ทุกก้าว เธอไม่หันกลับไปมองเลยแม้แต่นิด เพราะในหัว มีเพียงเสียงคำพูดสุดท้ายของเขา วนซ้ำไปซ้ำมา ฉันต้องการบ้านหลังนี้ ไม่ใช่เธอ และในขณะที่เธอเดินผ่านหัวมุมถนนนั่นเอง เสียงหนึ่ง ดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงที่เธอจำได้ดี เสียงของเขา แต่ครั้งนี้ น้ำเสียงนั้นไม่เหมือนเดิม มันสั่น แผ่ว และเต็มไปด้วยความกลัวบางอย่าง อย่าไป เดี๋ยวก่อน เธอหยุดกระทันหัน ฝนยังเทลงมาไม่หยุด หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เพราะความรัก เพราะเสียงนั้นไม่ได้ดังมาจากเขาคนเดียว มันมีอีกเสียงหนึ่ง แผ่วเบา ดังซ้อนขึ้นมา จากในบ้าน เสียงที่ทำให้ขนลุกไปทั้งตัว เสียงผู้หญิง ที่ไม่ใช่คนเป็น เธอ ออกไปทำไม เสียงนั้น แต่ชัดเจนจนทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ เป็นเสียงที่เธอจำได้แม่น เสียงของผู้หญิงคนนั้น คนที่สามที่เขาพูดว่ารัก แต่ตอนนี้ เสียงนั้นไม่เหมือนเดิมเลย แหบพร่า เหมือนลอดออกมาจากที่ลึกและมืด เหมือนเสียงที่ไม่ควรถูกได้ยินในโลกของคนเป็น เธอหันกลับไปช้าๆ แสงฟ้าแลบอีกครั้งสว่างวาบทั่วถนนที่เปียกฝน บ้านหลังนั้นเงียบสนิทแต่ในเงามืดของหน้าต่างชั้นสอง มีเงาของใครบางคนยืนอยู่ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอก เป็นไปไม่ได้ เธอพึมพำ เพราะเมื่อ3 เดือนก่อน ผู้หญิงคนนั้นเพิ่งตายไปในอุบัติเหตุทางรถยนต์ เธอจำได้ดี วันนั้นเขาร้องไห้ แต่ไม่นานเขากลับมาหาเธออีกครั้ง ขอโอกาสใหม่ บอกว่าจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน แต่ตอนนี้เขากลับไล่เธอออกจากบ้าน เพื่อผู้หญิงคนนั้นที่ตายไปแล้ว ลมแรงพัดผ่านใบหน้า เสียงประตูบ้านเปิดออก เธอเห็นเงาของเขา ยืนอยู่ตรงธรณีประตู เขามองไปรอบๆอย่างสับสนเหมือนกำลังมองหาใครบางคน ใคร ใครพูด เสียงเขาสั่น เธอเห็นเขาหันขวับกลับเข้าไปในบ้าน และทันใดนั้น แสงไฟในบ้านก็ดับทั้งหลัง บ้านทั้งหลังมืดสนิท เหลือเพียงแสงฟ้าแลบที่แผ่กระจายไปทั่ว ทุกครั้งที่ฟ้าแลบ เธอจะเห็นบางสิ่งในบ้านขยับ เร็ด วูบวาบ เหมือนเงาคนที่ไม่ยืนอยู่กับที่ เธออยากหนี แต่ขาไม่ขยับ บางอย่างในตัวบังคับให้เธอมองต่อ เสียงประตูปิดดังปังสนั่น เสียงฝีเท้า วิ่งกระแทกพื้นไม้ชั้นล่างอย่างแรง เสียงผู้หญิง หัวปบหัวเราะเหมือนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่เต็มไปด้วยความเย็นยะเยือก เธอก้าวถอยหลัง มือสั่นจนแทบถือกระเป๋าไม่อยู่ เสียงฝีเท้าในบ้านหยุดลงกระทันหัน ตามด้วยเสียงกระซิบ แผ่ว เขาเป็นของฉัน เธอหันไปมองอีกครั้ง เงาในหน้าต่างหายไปแล้ว เหลือเพียงม่านที่ปลิวช้าๆตามแรงลม จากนั้น เธอได้ยินเสียงกรีดร้อง เสียงของเขา ดังออกมาจากในบ้าน ยาว แหลม และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด อ่อน ช่วยด้วย มันจับฉันไว้ เธอใจหาย เขาเสียงเธอสั่น แม้หัวใจเต็มไปด้วยความเกลียดแต่ในวินาทีนั้น เธอยังรู้สึกว่าไม่อาจปล่อยเขาไว้ได้ เธอวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน กลิ่นอับของไม้เปียก กลิ่นควันจากสายไฟที่ไหม้ ลอยอบอวลในอากาศหนาทึบจนแทบหายใจไม่ออก ภายในบ้านมืดสนิทมีเพียงเสียงฝนที่ซัดหลังคา เธอกวาดตามองไปทั่ว อยู่ไหนเธอตะโกน ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงกึก กึก เหมือนอะไรบางอย่างลากอยู่บนพื้นชั้นบน เธอเงยหน้ามองบันไดไม้ ไฟแลบขึ้นอีกครั้ง และในวินาทีนั้น เธอเห็นเงาเขา ถูกใครบางคนลากขึ้นบันไดไป ไม่ เธอวิ่งขึ้นตาม แต่เมื่อถึงขั้นสุดท้าย สิ่งที่เธอเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เขานอนแน่นิ่งกลางห้องนอน ดวงตาเบิกโพลง และที่ข้างๆเขา คือร่างของผู้หญิงคนนั้น ในชุดเดิมกับวันที่ตาย เธอนั่งนิ่ง ตัวสั่น อากาศในห้องเย็นราวกับอยู่ในห้องแช่แข็ง รอยยิ้มของหญิงคนนั้นช้าๆหันมาทางเธอ ริมฝีปากแห้งแตก พูดออกมาช้าๆ เขาเป็นของฉันแล้ว เธอก้าวถอยหลัง มือเธอสั่น แต่ก่อนจะหนีออกจากห้อง บางสิ่งจับขาเธอไว้แน่น เธอกรีดร้องสุดเสียง พยายามสะบัดขาออก แต่แรงนั้นแน่น ยิ่ง เหมือนมือของศพ เธอก้มลง และสิ่งที่เห็น ไม่ใช่มือของคนตาย แต่มือของเขาที่จับไว้แน่น ดวงตาเขาเบิกกว้าง ริมฝีปากสั่น อย่าปล่อยฉันไว้กับเธอ เธอตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บในอก เสียงฝนด้านนอกกลายเป็นเพียงเสียงไกลๆ ในหูมีแต่เสียงหอบหายใจของตัวเอง และเสียงกระซิบเบาๆจากหญิงคนนั้น ช้าไปแล้ว แสงฟ้าแลบวาบเข้ามาในห้องอีกครั้ง ส่องให้เห็นใบหน้าของผู้หญิงที่ตายไป ผิวซีดขาวเหมือนกระดาษ ดวงตาดำสนิทไม่มีแววชีวิต ริมฝีปากแห้งแตกแต่ยังยกยิ้มอยู่ตลอดเวลา เธอพยายามดึงขาออกจากมือของเขา แต่แรงนั้นแน่นหนาราวกับเหล็กหนีบ เธอสะอื้นฮึดสู้ดึงสุดแรงจนหลุดออกมาได้ แล้วถอยหลังชนตู้เสื้อผ้าเสียงดังสนั่น ภาพตรงหน้า เหมือนหลุดออกมาจากฝันร้าย เขานอนแน่นิ่ง หญิงคนนั้นนั่งข้างๆเกื้อมมือไปลูบผมเขาเบาๆ เธอเคยสัญญาไว้ ว่าจะไม่ทิ้งฉัน เสียงนั้นเบาแต่แผ่วเย็นจนขนลุกไปทั้งตัว เธอก้าวถอย มองหาทางหนี แต่ทุกครั้งที่เธอก้าวถอยหลัง ไฟในบ้านก็ดับลงทีละดวง ทีละดวง ในที่สุดห้องทั้งห้องก็มืดสนิท เหลือเพียงแสงฟ้าแลบส่องเข้ามาเป็นช่วงๆ เผยให้เห็นหญิงคนนั้น ที่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ข้างเขาอีกแล้ว เธอหายไป เธอหันซ้ายหันขวา ทุกอย่างเงียบกริบ จนกระทั่งมีเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เธอไม่ควรกลับมา เธอสะดุ้งหันขวับ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น กลิ่นเหม็นเน่าลอยฟุ้งขึ้นมาทันที กลิ่นที่ทำให้เธอแทบอาเจียน กลิ่นของร่างที่ตายมานานแล้ว เสียงฝีเท้าช้าๆดังขึ้นจากข้างหลัง อย่าหันกลับ เสียงกระซิบดังขึ้นอีก แต่คราวนี้ มันดังมาจากในหัวของเธอเอง เธอกัดฟันแน่น หายใจแรง ไม่ฟังเสียงนั้น แล้วค่อยๆหมุนตัวกลับไป สิ่งที่เธอเห็นทำให้ขาเธอแทบทรุด หญิงคนนั้นยืนอยู่ห่างออกไปไม่ถึง1 เมตร ผมยาวเปียกชุ่มปิดหน้า น้ำฝนหยดจากปลายผมลงบนพื้นเป็นจังหวะ และมือซีดขาวกำลังชี้มาทางเธอ ออกไป จากบ้านของฉัน เสียงนั้นดังขึ้นรอบทิศเหมือนมาจากผนังทุกด้าน หน้าต่างเปิดออกเองเสียงดังกรอบแกรบ ลมแรงพัดเข้ามาพร้อมกับฝุ่นและใบไม้ ผ้าม่านสะบัดแรงจนขาด ประตูห้องปิดลงอย่างแรงจนกระจกแตกกระจาย เธอกรีดร้องสุดเสียง รีบวิ่งลงบันไดโดยไม่มองกลับ แต่ยิ่งวิ่งเสียงฝีเท้าข้างหลังยิ่งตามใกล้เข้ามา ใกล้ ใกล้ขึ้นทุกที เสียงหัวเราะของผู้หญิงดังแทรกกับเสียงฟ้าร้อง หนีไปไหน เธอเคยแย่งของของฉัน ตอนนี้ เธอต้องอยู่ที่นี่แทน บันไดขั้นสุดท้ายหายไปในความมืด เธอลื่นล้มลงกับพื้นแรงจนรู้สึกเจ็บไปทั่วตัว แต่ไม่ทันจะลุกขึ้น มือเย็นเฉียบข้างหนึ่งคว้าข้อเท้าเธอไว้แน่น เธอกรีดร้องดิ้นสุดแรง ลากตัวออกมาจนถึงประตู แต่ก่อนที่เธอจะเปิดออก ประตูนั้นกลับค่อยๆปิดเองช้าๆ เหมือนมีใครอีกคนอยู่ข้างหลัง เธอหันกลับ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะขาดใจ หญิงคนนั้นยืนอยู่ตรงบันได ยกมือขึ้น และพูดด้วยเสียงที่เปลี่ยนไป เธอจะอยู่แทนฉัน จากนั้น ร่างของหญิงคนนั้นค่อยๆจางหายไปในอากาศ เหลือไว้เพียงเสียงหัวเราะเบาๆที่สะท้อนอยู่ในบ้านทั้งหลัง และเมื่อเธอหันไปมองเขาอีกครั้ง เขาไม่ได้อยู่ในห้องแล้ว แต่เสียงของเขาดังขึ้นจากที่มืดข้างหลังเธอ อ่อน เธอมาอยู่กับฉัน ตลอดไปเถอะ เธอหันขวับไปตามเสียงนั้น ลมหายใจสะดุดในลำคอ ร่างของเขายืนอยู่ตรงมุมห้อง แต่ไม่ใช่เขาแบบที่เธอจำได้อีกต่อไป ดวงตาเขาขาวโพลน ผิวซีดจนเห็นเส้นเลือดใต้ผิวหนัง เสื้อเปียกแนบตัว รอยยิ้มของเขา แข็งและบิดเบี้ยว รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของคนเป็น อ่อน เสียงของเขาแหบพร่าเหมือนผ่านน้ำมาหลายชั่วโมง เธอสัญญาว่าจะไม่หนีจากฉัน เธอส่ายหน้า ไม่ นายไม่ใช่เขา เสียงเธอสั่นน้ำตาไหลไม่หยุด เขาตายไปแล้ว แสงฟ้าแลบอีกครั้ง และในแสงนั้น เธอเห็นบางสิ่งอยู่ข้างหลังเขา ร่างของผู้หญิงคนนั้นยืนซ้อนอยู่ตรงเงา มือซีดขาววางบนบ่าของเขา สายตาเธอเรื่องนี้ แต่รอยยิ้มนั้นยังอยู่ เขาอยู่กับฉันแล้ว เสียงของหญิงคนนั้นกระซิบ เสียงนั้นไม่ใช่แค่ดังในอากาศแต่มันก้องอยู่ในหัวเธอ แทรกเข้ามาเหมือนลมหายใจของใครบางคนอยู่ใกล้หู เธอถอยหลังแต่หลังชนผนังเย็นเฉียบ ไม่ ปล่อยฉันไป น้ำเสียงเธอแทบขาดห่วง มือเธอสั่น นิ้วเย็นจนไร้ความรู้สึก เขาก้าวเข้ามาใกล้ ทีละก้าว เท้ากระแทกพื้นไม้ดังเอียด กลิ่นเหม็นอับจากร่างเขาลอยมากับลมหายใจ เธอได้กลิ่นเลือดจางๆผสมกลิ่นเปียกของฝน อยู่ด้วยกันสิเขาพูด ที่นี่ ไม่มีใครทอดทิ้งกันอีก เธอกรีดร้องสุดเสียง วิ่งไปทางหน้าต่างแล้วผลักบานไม้เปิดออกเต็มแรง สายฝนซัดเข้าหน้าเจ็บจนแสบตา แต่เธอไม่ลังเล กระโดดออกทันที ร่างกระแทกพื้นเปียกเสียงดังสนั่น เจ็บจนน้ำตาไหล แต่เธอไม่หยุด เธอลุกขึ้นวิ่งออกไปกลางถนน ฝนตกหนักจนมองแทบไม่เห็นทาง เสียงข้างหลังยังดัง เสียงหัวเราะผสมเสียงเรียกชื่อเธอ อ่อน อ่อน เธอหนีไม่พ้น เธอปิดหูแน่นแต่เสียงนั้นยังลอดเข้ามา ดังขึ้น ใกล้ขึ้น เหมือนมาจากข้างในหัวของเธอเอง เธอวิ่งสุดแรง จนเท้าสะดุดล้มลงข้างทาง มองกลับไป บ้านหลังนั้น ยังมืดสนิท แต่ในหน้าต่างชั้นบน มีเงาคนสองคนยืนอยู่เคียงกัน ยิง มองมาทางเธอ หัวใจเธอเต้นแรงจนอึดอัด เธอลุกขึ้น วิ่งต่อไม่หยุด จนถึงถนนใหญ่มีไฟถนนส่องสว่าง รถคันหนึ่งขับผ่านมาเธอโบกมือร้องขอความช่วยเหลือ คนขับรถ ชายชราในชุดฝนสีเทา ชะลอรถลงมองหน้าเธอด้วยความตกใจ คุณ เป็นอะไรไหมครับ เธอหอบหนักพยายามพูด ช่วย ช่วยฉันด้วย ที่นั่น มีคนตาย ชายคนนั้นหรี่ตามองเธอ แล้วมองไปยังทิศที่เธอชี้ แต่ที่นั่น ไม่มีบ้านอยู่เลย มีเพียงที่ดินรกร้าง ต้นหญ้าสูงท่วมถึงเอว ป้ายไม้ผุพังตั้งเอียงเอียง เขียนไว้ว่า พื้นที่อุบัติเหตุบ้านเก่าร้าง ห้ามเข้า เธออ้าปากจะพูด แต่พูดไม่ออก เสียงในหัวเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เธอกลับมาทำไม เธอเอามือกุมหัวร้องเสียงหลง ชายชรารีบเปิดประตูจะช่วย แต่ก่อนที่เขาจะเข้าใกล้ เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาขาวโพลนเหมือนคนหมดสติ ริมฝีปากเธอเริ่มขยับ พูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของเธอเอง ฉันบอกแล้ว เขาอยู่กับฉัน สายฟ้าผ่าลงกลางท้องฟ้า เสียงดังสนั่นจนพื้นสะเทือน พริบตานั้น เธอหายไปจากตรงนั้น เหลือเพียงรอยเท้าสองคู่บนดินเปียก คู่หนึ่งของผู้หญิง อีกคู่ของผู้ชาย ทั้งสองรอย หายลึกเข้าไปในที่ว่างตรงที่เคยมีบ้านหลังนั้นอยู่ ฝนยังคงเทลงมาไม่หยุด กลิ่นดินเปียกละอองฝุ่นและกลิ่นบางอย่างที่คล้ายเหล็กขึ้นสนิมลอยอยู่ในอากาศ ชายชราในชุดฝนยืนตัวสั่นหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมานอกเกาะ เขามองรอยเท้าสองคู่ที่ค่อยๆจมหายไปในโคลน ไม่มีเสียงไม่มีเงาไม่มีแม้แต่ลมหายใจของสิ่งมีชีวิต คุณ คุณอยู่ไหน เขาเรียกเสียงสั่น คำพูดนั้นถูกกลืนหายไปกับเสียงฝนที่กระหน่ำลงมาหนักกว่าเดิม ไฟถนานกระพริบ แสงสว่างวูบเหมือนจะดับทุกเมื่อ ชายชราเริ่มถอยหลัง แต่ทันใดนั้นเอง เขาได้ยินเสียงเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง ลุง ช่วยฉันด้วย เสียงนั่น ชัดเจน เสียงของผู้หญิง เสียงเดียวกับที่เมื่อครู่นี้เขาได้ยินพูดประโยคสุดท้ายก่อนเธอจะหายไป เขาหันขวับ ไม่มีใคร แต่เสียงยังดังอยู่ ลุง อย่าทิ้งฉัน มือเขาสั่นเขายกไฟฉายขึ้นส่องไปตามเสียง แสงวูบวาบไปกระทบกับบางสิ่งข้างต้นไม้ใหญ่ริมถนน ผมยาวเปียกชุ่มแนบคอ ใบหน้าซีดขาว ดวงตาต้องตรงมา พระเจ้า เขาพึมพำ มือที่ถือไฟฉายสั่นจนแสงส่องไม่ตรง เธอยืนอยู่ตรงนั้น ผู้หญิงคนนั้น ร่างเปียกฝนเสื้อขาวแนบตัวจนเห็นผิวซีดใต้เนื้อผ้า ริมฝีปากเธอขยับช้าๆ ช่วยฉัน ชายชราเริ่มก้าวถอย แต่เท้ากลับเหมือนถูกยึดไว้กับพื้น เขาอยากวิ่ง อยากหันหนี แต่ขยับไม่ได้ ในแสงฟ้าแลบเขาเห็นอีกเงาหนึ่ง ร่างผู้ชาย ยืนอยู่ข้างหลังเธอ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยช้ำ และดวงตา ว่างเปล่า เธอหันมามองเขาอีกครั้ง ยื่นมือออกมา ช่วยเราด้วย เสียงนั้นเหมือนมาจากหลายปากในเวลาเดียวกัน เสียงซ้อนทับ หนัก และเย็นเฉียบ ชายชราเบิกตากว้างสุด แล้วเสียงสายฟ้าผ่าก็ดังขึ้นพร้อมกับความมืดที่กลืนทุกอย่างไป ไฟถนนดับทั้งแนว เสียงลมหยุด เสียงฝนหยุด เหลือเพียงความเงียบ หลายชั่วโมงต่อมา ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุหลังมีคนแจ้งว่าเห็นแสงวูบวาบและได้ยินเสียงกรีดร้อง บนพื้นดิน พบเพียงรถกระบะของชายชรา ประตูเปิดอ้าอยู่ แต่ไม่มีใครอยู่ภายใน เจ้าหน้าที่เดินสำรวจพื้นที่ พบเพียงรอยเท้าสามคู่ ลากยาวจากถนนเข้าไปในที่รกร้าง และหยุดอยู่ตรงกลางที่ดินว่างเปล่า จุดที่เคยเป็นบ้านไม้สองชั้นเมื่อหลายสิบปีก่อน ที่นี่ เคยมีบ้านมาก่อนเหรอครับ ตำรวจหนุ่มถามเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น ชายสูงวัยในเครื่องแบบพยักหน้าเบาๆ เคย บ้านของครอบครัวหนึ่ง เกิดไฟไหม้เมื่อ5 ปีก่อน ตายหมดทั้งสามคน ผัวเมียแล้วก็ เขาหยุดพูดมองไปยังเงามืดในที่รกร้าง ผู้หญิงอีกคน คนที่ชาวบ้านลือกันว่าแย่งสามีเขา ตำรวจหนุ่มนิ่ง มองรอยเท้าสามคู่ที่หยุดอยู่ตรงกลาง ก่อนจะเห็นบางอย่างสะท้อนแสงอยู่ในโคลน เขาเดินเข้าไปหยิบขึ้นมา แหวนทองเก่าๆวงหนึ่ง ด้านในสลักไว้ว่าอ่อนวิทย์ สายลมเย็นพัดแรงจนใบไม้แห้งปลิวว่อน เสียงคล้ายหัวเราะเบาๆลอยมากับลม ดังแผ่ว เหมือนเสียงของผู้หญิงกระซิบอยู่ใกล้หู เขาอยู่กับฉันแล้ว ตำรวจหนุ่มเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจ แต่ตรงหน้ามีเพียงพื้นที่ว่างเปล่า และเงาดำสองเงา ยืนซ้อนกันอยู่ในสายฝนที่โปรยปรายลงมาไม่หยุด ร่างหนึ่งของผู้หญิงในชุดขาว อีกเงาหนึ่งของชายในเสื้อเปียกเลือด ทั้งคู่ ยืนมองออกไปยังถนน ก่อนจะค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงเสียงฝน และรอยเท้าที่ถูกกลืนหายไปในดินเปียกอย่างเงียบงัน หลายวันผ่านไป ฝนหยุดตกท้องฟ้าเริ่มเปิดแต่พื้นที่รกร้างนั้น ยังชื้นเย็นราวกับซ่อนบางสิ่งไว้ข้างใต้ เจ้าหน้าที่เทศบาลเข้ามาเก็บเศษซากของเหตุการณ์ ขุดดินปรับพื้นที่เพื่อสร้างโครงการใหม่ แต่ทุกครั้งที่เครื่องจักรเริ่มทำงาน เครื่องกลับดับเองโดยไม่มีเหตุผล เสียงสตาร์ทดังขึ้นไม่ถึงวินาทีแล้วก็เงียบ เหมือนมีบางอย่างไม่อยากให้รบกวน คืนหนึ่ง ยามที่เฝ้าไซต์งานเดินตรวจรอบพื้นที่ ได้ยินเสียงน้ำหยดจากไหนสักแห่ง เสียงเบาแต่ชัดเจนในความเงียบ เมื่อเขาเดินตามเสียงไป ก็เห็นรอยเท้าคู่หนึ่งในโคลน รอยเท้าที่เหมือนเพิ่งเกิดใหม่สดๆ และจางหายไปตรงที่มีต้นหญ้าเขียวขึ้นเป็นรูปหัวใจเล็กๆกลางพื้นดิน ยามคนนั้นเล่าด้วยเสียงสั่น ผมสาบานได้ ผมได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิง ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ที่รกร้างนั้นอีก จนมันกลายเป็นเพียงชื่อในตำนานเมืองเล็กๆ บ้านของเธอกับเขา ทุกครั้งที่ฝนตกหนัก คนในละแวกจะได้ยินเสียงสองเสียงเรียกหากันกลางสายลม เสียงหนึ่งอ่อนโยนแต่เศร้า อีกเสียง เย็นและว่างเปล่า และในคืนที่ฟ้าแลบวาบเหนือหลังคาบ้านร้างนั้น บางคนก็ยังเห็นเงาของชายหญิงสองคน ยืนอยู่ข้างหน้าต่างชั้นสอง จับมือกัน มองออกไปสู่ถนนที่ไม่มีใครเดินผ่านมาอีกเลย เรื่องราวของอ่อนและวิทย์จบลงตรงนั้น แต่คำสัญญาของพวกเขา ยังคงก้องอยู่ในสายฝน เราจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไป